อยู่แล้วว่าให้เราจัดแบบไหนใครเป็นคนเปิดงานรูปแบบงานก็คืออะไรคือมันเชิงอุดมการณ์เชิงสร้างสรรค์เชิงวัฒนธรรมของคนงานของกรรมกรที่แท้จริงเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะแสดงความเป็นอิสระออกมาได้นั้นส่วนใหญ่แล้วเสน่ห์จะอยู่ในคณะทำงานที่เตรียมงานนะคะก็จะอยู่ในเรื่องของการ
อ๋อ อืม ครับ ครับ
เตรียมงานก็จะรู้จะรู้ขั้นตอนว่าระยะเวลาเท่าไหร่เป้าหมายเท่าไหร่มวลชนที่ต้องเข้าเนี่ยจำนวนจำนวนเท่าไหร่มาจากไหนบ้างใช้งบประมาณอะไรแล้วเราก็จะจัดแบ่งงานกันไปทำตามความรับผิดชอบที่เรา
ครับ
จะได้มอบหมายกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการเขียนป้ายรณรงค์ออกแถลงการ การจัดสรรคนที่จะเข้ามาถ้ายังต่างจังหวัดเนี่ยจะใช้งบประมาณเยอะมากนะคะเพราะว่าจะต้องมีการ เหมารถใช่ไหมคะจะมีค่ารถค่าเดินทางนั้นการเตรียมงานแต่ละอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ว่า
อืม
คณะทำงานเนี่ยจะสร้างพลังแล้วก็มีจุดเป้าหมายในวันที่เราไปขับเคลื่อนเนี่ยเพื่อให้คนงานเขาได้แสดงบทบาทอย่างแท้จริงตรงนี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญและก็จำเป็นส่วนงบประมาณแต่ละงานที่รัฐบาลถึงแม้ว่ารัฐไม่ให้นะคะ
ครับ ครับ
เราก็ กระบวนการแรงงานเนี่ยเวลาต่อสู้ไม่จะไม่มีใครให้ตังค์แล้วก็จะไม่ค่อยมีใครออกไปรับตังค์อย่างซึ่งหน้านะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่วันวันเมเดย์นั่นแหละที่ออกมาวันกรรมกรสากลนั่นแหละที่มันมีความชัดเจนหน่อยเพราะว่า คนงานเนี่ยเวลาออกมาเคลื่อนเนี่ยเขาจะมีการระดมทุน
ครับ
กันเองแต่ก็ยังถูก หมายหัวหรือถูก ยัดเยียดป้ายสีว่า ม็อบจัดตั้งนะตรงนั้นตรงนี้จ่ายตังค์ให้นะคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยอยู่เบื้องหลังหรือการเมืองแต่ก็ไม่ ไม่มากเท่ากับการชุมนุมของชาวบ้านทั่วไปนะคะ
ครับ
คนงานเนี่ยอย่างอย่างน้อยเนี่ยก็ยังยืนอยู่ได้บนบนศักดิ์ศรีการเคลื่อนไหวของตัวเอง
ผมเห็นผมเห็นล่าสุดเมื่อไม่สักปีสองปีที่ผ่านมาคือก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นเลยว่าเรื่องของแรงงานการชุมนุมเมเดย์เนี่ยหนึ่งมิถุนาทุกปีจะมีการประกวดมิสแลนด์เออขอประทานโทษพฤษภาใช่ไหมครับ
พฤษภาพฤษภา ฮะฮะ
ล่าสุดนี้มีประกวดมิสแรงงานใช่ไหมครับ <laughs> อันนี้ก็คือคือมันเพี้ยนไปยังไงแล้วก็
อ่า ก็ก็เนี่ยคือเป็นก็เรียกว่าระบบน้ำเน่า
ครับ
สมัยก่อนมีนะเคยมีการต่อต้านประท้วงกันก็หยุดไปทิ้ง นะก็คล้ายๆไปไปเอาว่าคนงานที่สวยที่สุดคืออะไรมันพยายามที่จะเปลี่ยนรูปแบบไปกลายเป็น
ครับ ไปเป็นบันเทิงซะ
ให้กลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับไปทางเพศความสวยงาม
อืม
นะกลายเป็นลักษณะของการกดขี่ทางเพศแบบไกลๆ
พยายามจะทำให้ลืมลืมเจตนารมณ์ของการรำลึกงานวันนี้ขึ้นไหมครับ
อ่าที่จริง อุดมการณ์ของวันนี้ก็คือ รำลึกว่าคนงานเป็นผู้สร้างโลกนะ
ครับ
สรรพสิ่งทั้งหลายความเจริญรุ่งเรืองมาจากถ้าคนงานไม่ทำนะไม่ว่าแรงงานสมองหรือแรงงาน ฝีมือหรือแรงงาน ที่ใช้แรงนะ
ครับ
มันก็สร้างขึ้นไม่ได้
อืม
ฉะนั้นทั่วโลกก็จึงถือว่าเป็นวันสำคัญแล้วก็ให้คนงานได้ แสดงความภาคภูมิใจในฐานะที่เป็นผู้สร้างกระบวนการผลิตให้คนได้ใช้บริการกันอย่างมีความสุข
ครับ
แล้วก็ควรจะให้เขาอยู่อย่าง มีความเป็นมนุษย์ด้วยเพราะว่าถ้าเขามีเงินได้รายได้ที่เหมาะเพียงพอเขาจะได้จับจ่ายซื้อของในสังคม
ครับ ครับ
ฝ่ายทุนก็จะ ค้าขายสินค้าได้ไม่ใช่ว่าผลิตแล้วก็ส่งออกอย่างเดียวพอส่งออกไม่ได้ก็พังกันทั้งหมด
ครับ
นะทั้งนายจ้างและลูกจ้างโดยเฉพาะ อุตสาหกรรมขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ย
อืม
อันนี้ก็คือนั่นคือวันเมเดย์ดังนั้นจิตสำนึกการที่คนงานออกไปต่อสู้โดยที่เขาเป็นอิสระเนี่ยนะ
ครับ
เขาฝ่ายรัฐบาลก็จะกลัว เพราะว่า คุมเขาไม่ได้
อืม
นะเพราะเขาจะเรียกร้องต่อสู้อะไรการเจรจาเราก็เอาจริงกันว่าเนี่ยเรียกร้องเรื่องสิทธิทางกฎหมาย
ครับ
เนี่ยอย่างทุกวันนี้เรียกร้องให้รัฐบาลรับรองอนุสัญญา ไอ แอล โอ แปดเจ็ดเก้าแปดเนี่ยเรียกมาตั้งนานแล้วยังไม่ทำ
อืม
นะแต่ว่าถ้าหากว่าไปรับเงินจากรัฐบาลมาเคลื่อนไหวเนี่ย มันก็ไม่มีกำลังเพราะเขารู้
ครับ
และบางทีก็ถูกแทรกเข้ามาให้ทำอย่างนั้นนะ
อืม
ให้ทำอย่างนี้นะ
ครับ
อ่าแต่ผู้นำแรงงานที่ไม่ซื่อสัตย์ก็อาจจะได้ผลประโยชน์ไปเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าคนงานส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ยังยัง สำนึกอยู่นะในการที่จะเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆแล้วเวลาสินค้าแพง
ครับ
นะครับแม้จะขึ้นค่าแรงไปบ้างเนี่ยเขาก็จะรู้ว่า มันก็ไม่ได้ประโยชน์ปีหนึ่งแปดจำได้พวกเราเรียกร้องค่าแรงจากสิบแปดบาทเป็นยี่สิบห้าบาท
ครับ
แต่ว่าทองคำตอนนั้นนะนะ หนึ่งบาทนะเท่ากับสี่ น้ำหนักหนึ่งบาทเท่ากับสี่ร้อยบาท
หนึ่งบาทเท่ากับสี่ร้อยบาท
เห็นไหมค่าแรงขั้นต่ำวันละยี่สิบห้าบาท
ครับ
ถ้าทำ สามสิบวันก็เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบซื้อทองได้เกือบสองบาทนะ
ครับ
แล้วทุกวันนี้เนี่ยค่าแรงสามร้อยบาททองคำเท่าไหร่
สองหมื่นกว่า
ซื้อถึงสิบตังค์ยังไม่ได้
อืม ครับ
นั่นน่ะเห็นไหมครับว่าไอการที่เม็ดเงินมันขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าค่าจ้างที่แท้จริงเนี่ยมันต่ำลง
เอาละครับ ครับ เนี่ยผมนี่คือสิ่งที่ผมจะเข้ามาถึงคำถามนี้เลยว่า
ครับ
ยุคปัจจุบันนี้เนี่ย รัฐบาลได้ เสนอ แล้วก็ ให้เราได้ตาโตกันว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยสามร้อยบาทต่อวัน นะครับสามร้อยบาทต่อวันแรงงานเขาแน่นอนว่าผมเชื่อแน่ๆว่าคนเราคงชอบ แต่ว่าก็เจอสิ่งที่ทำให้เรา เขาเรียกว่าต้องไปใช้จ่ายเหมือนกันแล้วก็ค่าใช้จ่ายไอ้ตัว สิ่งเหล่านี้เนี่ยมัน สูงขึ้นอย่างทันตาเห็นด้วย สิ่งนี้ แรงงาน ตาสว่างหรือเปล่า
ตอนนี้รู้สึกตาสว่างนะก็ แอร์แบ็กโพเพิ่งสำรวจมาเมื่อต้นเดือนที่แล้วไง
ครับ
เจ็ดสิบเก้า จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
บอกไม่พอกิน ตั้งแต่ขึ้นค่าแรงสามร้อยบาท
ครับ
ถ้านับมาจากตอนไม่ขึ้นเนี่ยซื้อของได้มากกว่า
อืม
นะไอ้ที่ไอ้ที่เหลือนั้นบอกว่า
ครับ
ก็ไม่รู้สึกเดือดร้อนแต่ว่าเจ็ดสิบเก้ากว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเดือดร้อน
ครับ
ก็แสดงว่า เมื่อสองสามวันนี้ก็ไปประชุมกับน้องๆมาแถวแรงงานทางจังหวัดระยอง
ครับ
ชลบุรีแถวโน้นนะนะ ก็ก็พูดในทำนองเดียวกันว่าของมันแพงขึ้น ฉะนั้นการขึ้นค่าแรงนี่เหมือนกับไม่ได้อะไรเลย
แล้ว เขา
เพราะว่าก่อนที่จะขึ้นค่าแรงเนี่ยของมันขึ้นไปแล้ว
ครับ
พอของขึ้นไปอีกทีก็ขึ้นอีก
ท่านถ้าย้อนกลับไป คุณสมศักดิ์บอกว่าปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สมาคมลูกจ้างเกิดขึ้น แล้วก็มีการเขาเรียกว่ารวมตัวกันเพื่อจะจะให้มีการต่อรอง
ครับ
ค่าจ้างขึ้น ค่าแรงงานขึ้น แต่ค่าของไม่ขยับขึ้น
อ่า ของไม่ได้แพงขึ้นแบบนี้
เออ
เพราะว่าอันเนี้ยคือค่าแรงเมื่อก่อนมันกดไว้นาน
ครับ
ก็คิดดูที่ตั้งสิบห้าปีไม่ได้ขึ้นเลย เมื่อเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบห้าใช่ไหม
ครับ สิบบาทก็อยู่อย่างนั้นน่ะ สิบบาท
อ่าสิบบาทอยู่อย่างนั้นนะสิบและความที่จริงค่าแรงขั้นต่ำนะถ้าศึกษาในต่างประเทศเนี่ย
ต่อวัน ครับ
ไม่มีบริษัทไหนเขาจ้างค่าแรงขั้นต่ำเพราะว่าน่าอาย แสดงว่าบริษัทคุณนี่มันแย่มากนะ
มันกด เพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำไง
อ่าคือต่ำที่สุด
กูกูก็จะให้ต่ำที่สุด
อ่า
อ่า
แสดงว่าคุณแย่มาก
วิธีคิดอะวิธีคิดแบบแย่
แต่ว่าเขาเขียนเอาไว้แค่นั้นแหละเพื่อเห็นว่าทุกคนเวลาคนงานไปทำงานการพัฒนาฝีมือก็เป็นหน้าที่ของนายจ้าง
ๆ ครับ อืม
ที่จะสอนเขาให้ผู้
ครับ
มีความชำนาญการไปอบรมไปฝึกเป็นหน้าที่อยู่แล้ว
ครับ
แต่ไม่ใช่บอกว่า ทำงานยี่สิบปีก็ยังค่าแรงขั้นต่ำแต่ว่าความว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยความหมายมันหมายถึงว่า
อืม
คนเนี่ยในขณะนั้นน่ะเข้าของเท่าไหร่ล่ะเขาซื้อของแล้วเนี่ยเขามีชีวิตอยู่ได้
ครับ อืม
นะลูกสองคนนะ สามีหรือภรรยาหนึ่งคน
เช้าขึ้นมาต้องใช้อะไรบ้าง
อ่าคิดตรงๆเลย
บวกให้หมดเลย แล้วก็มาเฉลี่ยกันว่าค่าแรงขั้นต่ำมันควรจะอย่างนี้ประทังชีวิตเขาได้
อ่า อ่า ใช่แต่ไม่ได้ไม่แต่ไม่ใช่มาตีความว่าเป็นเม็ดเงินเท่านั้นเท่านี้แต่ที่คิดมาเป็นเม็ดเงินเท่านั้นเท่านี้ก็ณเวลานั้น
อ่าเข้าใจกันผิดแล้ว ครับ
แต่ว่าเมื่อได้เท่านั้นแล้วของอย่าขึ้นนะเพราะฉะนั้นค่าแรงก็ต่ำร้อยหนึ่งก็ได้ไม่ต้องมาก
อืม ครับ
แต่ว่าข้าวสารมันถังละสิบบาทไหมยี่สิบบาทไหม
อ่า
อ่ามันเป็นอย่างนี้แต่นี้การที่รัฐบาลขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวิชามารที่คนธรรมดาเข้าใจยาก
ครับ
นะอันนี้รู้เลยว่าเขาคิดอะไรเขารู้ว่าไอ้พ่อค้าเวลาจะเรียกค่าแรงขั้นต่ำเขาบอกไหนอะไรเท่าไหร่วันหนึ่ง
อืม อืม
ไอ้พวกผู้ใช้แรงงานก็ไปนั่งคิดค่าข้าวค่าอะไรมาให้เอาไปแต่ว่าเอาพับ ได้ไม่ได้เต็มตามนั้นหรอก
ครับ
นะแล้วก็เสร็จแล้วพอได้พับของก็ขึ้นอีก
ครับ
แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเนี้ยน้ำมันขึ้นเห็นไหม
แก๊สขึ้น
ก่อนที่นั้นเขาก็แปรรูปรัฐวิสาหกิจ
ครับ
แปรรูปทำไมเป็นรัฐวิสาหกิจถ้ายังเป็นรัฐวิสาหกิจถ้ามันมีกำไรอย่างปตทเนี่ยมันต้องส่งเงินเข้ารัฐ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
เอามาจัดสวัสดิการอะไรก็ได้พอแปรรูปรัฐวิสาหกิจพับพอขึ้นน้ำมัน
ครับ
ทีนี้พอน้ำมันได้กำไรครึ่งหนึ่งก็ไปอยู่ในเอกชน
อืม
แต่นี้พอราคาของขึ้นคนงานที่ได้เงินมาก็เอาเงินไปซื้อของ
ครับ
นะของแพงก็เงินนั้นก็กลับไปอยู่กับกลุ่มทุนเพียงไม่กี่คน
อ่า
ไม่กี่คน
ครับผม
สภาพเช่นนี้สะสมนานเข้าจึงเกิดภาวะรวยกระจุกจนกระจาย
ครับ
นะ
รวยกระจุกจนกระจายแต่
อ่า
ขอ เบรกคุณลุงแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะกลับมาถามอีกทีว่ารวยกระจุกจนกระจายมันมีนิยามยังไงต่อไปนะครับ คุณเสน่ห์ทำไมแรงงานถึงยอมรับสภาพ และก็ไป พอเขาบอกว่าแรงงานขั้นต่ำเท่านี้นะ ไม่เคยถามเขาไหมว่าไม่มีแรงงานทำไมต้องมีขั้นต่ำคือเคยแรงงานมีสิทธิ์ต่อรองอะไรบ้างไหมครับ
คือที่แรกเนี่ยเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเราเราก็เข้าใจเหมือนกับทั่วไปนะคะเป็นประกันขั้นต่ำสำหรับคนที่เข้าเข้างานใหม่
ครับ
วันแรกเข้าไปเนี่ยก็ได้แล้วนะคะอำนาจการต่อรองของแต่ละสหภาพในโรงงานก็ค่อยไปขยับเรื่องค่าจ้างสวัสดิการแต่ว่าค่าแรงขั้นต่ำในปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยที่อาจารย์สมศักดิ์เรียกร้องซึ่งพวกเราก็เคยเรียกร้องเสน่ห์ก็เคยเดินตามไปประท้วงกว่าจะได้เนี่ยมันมีความภาคภูมิใจต่างกันเลยนะคะแต่เนี้ยไอ้ค่าครองชีพของคนงานที่สำรวจเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วมันคืออยู่ที่สี่ร้อย
ครับ ครับ
ยี่สิบเอ็ดบาทแล้วก็มัน ค่าแรงเนี่ยมันต้องมากกว่านี้
ครับ
ต่อวันมันถึงจะอยู่ได้แต่ว่า รัฐบาลก็คือในช่วงที่หาเสียงอ่ะก็เห็นว่าเออโยนก้อนนี้มาเลยซึ่งมันห่างจากของเดิมเนี่ย คือตอนนั้นมันสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทใช่ไหมคะพอมันขึ้นมันเหมือนกับว่าโอ้
มันพุ่งกระฉูดเลย ตาโตเปล่าตาโตเปล่า
คนงานก็เหมือนกับได้เยอะ
เออ
จากที่เคยเรียกร้องค่าครองชีพสูงขึ้นเท่านี้นะคะคือให้มีการควบคุมราคาสินค้าคือสินค้าเนี่ยในกลุ่มทุนเขากำหนดไว้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์บวกค่าแรงลงทุนเนี่ยน้อยมากนั้นเวลาขึ้นตรงนี้มันก็ส่งผลกระทบว่าคนงานก็ต้องได้รับชะตากรรมไปจะพอใจไม่พอใจ
ครับ
ก็ก็ต้องรับ ตรงนั้นมานะคะเพราะว่าเขาประกาศให้แล้วก็จัดให้อยู่แล้ว
ครับ จะรู้ไหมรู้ไหมครับว่า ผลพวงตามมาสินค้าจะแพงขึ้นไปด้วย
ทีนี้เวลาเวลาขบวนการแรงงานเราพูดถึงคนที่เขาออกมาต่อสู้ต่อต้านซึ่งมีไม่กี่องค์กรที่จากความแตกแยกที่อาจารย์สมศักดิ์พูดอ่ะก็มีไม่ไม่กี่กลุ่มที่รวมกันอย่างกลุ่มสหภาพแรงงานย่านต่างๆรวมมาเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยเนี่ยอันเนี้ยเป็นตัวชูที่จะขับเคลื่อนว่าให้มีการควบคุมราคาสินค้านะมีการลดราคาพลังงานนะคะส่วนสภาต่างๆไม่ต้องไปพูดถึงเขาจะไม่แตะเรื่องนี้เลย
ครับ ครับ อืม
คือก็คือน้อยมากคือจะไม่มีหน้าสื่อแต่ว่าถามว่าคนงานเนี่ยมีช่องทางในการที่จะไปควบคุมหรือว่าไปกดดันเรียกร้องให้รัฐบาลคือทำได้คือได้เคลื่อนไหวแต่ว่ารัฐบาลไม่ฟัง
ครับ
นะหน่วยงานต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ฟัง ดวงตาจะสว่างไหมมันก็เห็นกันอยู่แล้วนะคะว่าอยู่ยากมากขึ้นมีการเลิกจ้างมากขึ้นมีการรับคนงาน
ครับ
พี่น้องแรงงานข้ามชาติเข้ามาแล้วก็สวัสดิการบางตัวเนี่ยไปบวกในค่าแรงตรงนี้แหละที่ที่เป็นปัญหา
คุณคุณเสน่ห์ก็พูดถึงสองปีนี้ใช่ไหมตั้งแต่มีปัญหาเรื่องสามร้อยบาท
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
คือคือมันมันหนักหน่วงกว่าเดิมนะคะคือมันมันอยู่ยากเยอะแล้วยิ่งราคาแก๊สราคาพลังงานเนี่ยที่ขึ้นเนี่ยตอนนี้ทุกครัวเรือนคนงานเนี่ยมีประสบปัญหาหมดแล้วมันต้องมีการบริหารจัดการแบบใหม่
ครับ ครับ
ในชีวิตแต่ละคนก็พยายามปรับตัวแต่ที่เขาปรับตัวก็คือทำอะไรคะต้องทำงานทำล่วงเวลามากขึ้นก็ไม่กล้าสร้างคือมันเป็นลูกโซ่กันคือหลังจากที่ค่าครองชีพมันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเงินที่ใช้จ่ายมันไม่เพียงพอมันเหมือนได้เยอะแต่ว่าในความเป็นจริงคือเขาได้น้อยลง
ครับ
ทีนี้อำนาจการต่อรองที่จะทำอะไรมันกลายเป็นผลพวงก็คือหนึ่งต้องทำโอ ต้องทำล่วงเวลาใช่ไหมคะต้องไปหารายได้พิเศษ
ครับ
นะคะก็ต้องมีการใช้เงินในอนาคตบวกเข้ามาด้วย
ครับ
บัตรเครดิตอะไรต่างๆเนี่ยที่จะที่จะต้องเพิ่มเพราะว่าแผนงานแผนของชีวิตประจำวันของคนงานคือ ค่า ค่าอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยเนี่ยบางคนเนี่ยยังไม่มีบ้านอยู่นะคะยังเป็นบ้านเช่าแล้วยิ่งถ้าเกิดมีลูกเล็กๆกำลังเรียนเนี่ยคือเขาต้องใช้จ่ายตามปกติแบบนี้แต่ว่าเงินของเขาที่ได้มาเนี่ยค่ามันน้อยลงแล้วคิดว่าเขาจะจัดสรรไปอยู่ในส่วนไหน
ครับ ครับ อา
ไปเป็นประโยชน์กับส่วนไหนมากกว่าค่าการศึกษาลูกการอยู่กินมันต้องมาก่อนปากท้องใช่ไหมคะนั้นอย่างอื่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคือตอนนี้
ครับ ครับ อืม
มันลำบากนะคะอันนี้จะเป็นตัวตรึงที่จะทำให้คนงานเนี่ยขยับเขยื้อนยากนะคะ
ครับ ครับ เอาละครับ เราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ กลับมาเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ สามร้อย บาทกระทบอะไรไปบ้าง และแนวโน้มหลังจากที่โรงงานต่างๆเริ่มทยอยปิด และแนวโน้มมันจะทยอยปิดไปถึงไหนอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อกับทั้งสองท่านนี้สักครู่กันสักครู่เดียวกลับเข้าสู่รายการเสียงประชาชนในช่วงที่สองอยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์และแขกรับเชิญทั้งสองท่านนั่นก็คือคุณสมศักดิ์โกไสยสุข อดีตเลขาธิการสมาสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจ และขณะนี้ยังเป็นรองประธานศูนย์แรงงานระหว่างประเทศด้วย และคุณเสน่ห์หงทองกรรมการศูนย์ประสานงานกรรมกรครับคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงแรกนะครับได้เกริ่นถึงประวัติ การต่อสู้ของแรงงานนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ สี่สิบ ปี สิบสี่ ตุลาได้ส่งผลมาถึงอย่างไรนะครับ ก็เรียกว่ามีการ พุ่งจนถึงสูงสุดและก็มีช่วงต่ำสุดด้วยเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันแรงงานก็ยังต้องเดินหน้าต่อไป และเราจะมาคุยกันถึงในยุคนี้ในยุคของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับ ว่าทำให้แรงงานนั้น มีการ ดิ้นรนกันไปถึงไหน มีคำกล่าวไว้นะครับ เมื่อนอกรอบได้คุยกับคุณสมศักดิ์โกไสยสุข แล้วก็ท่านก็ได้เอ่ยชื่อคนนี้ขึ้นมาก็คือคุณโจเซฟ สติกริชนะครับ ซึ่งท่านเป็นนักเขียนและก็เป็นศาสตราจารย์ของ มหาวิทยาลัยโคลัมเบียด้วยภาพนี้นะครับ ท่านกล่าวไว้เมื่อวันศุกร์